สวัสดีครับฟุตบอลไทยวาไรตี้นะครับวันนี้เวลาพิเศษนะครับเพราะว่าก่อนการแข่งขันฟุตบอล
สวัสดีครับ ครับ
AFF ซูซูกิครับจะเริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้เป็นเกมสำคัญระหว่างทีมชาติไทยกับมาเลเซียนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่2 นะครับวันนี้จะชี้ขาดแล้วนะครับว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศก็ส่งใจไปยังสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาเนี่ยก็แฟนฟุตบอลนะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะปักหลักเชียร์ทีมชาติไทยนะครับโดยที่วันนี้บัตรเข้าชมการแข่งขันขายหมดแล้วทุกที่นั่งนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ประจวบเหมาะเป็นวันหยุดพอดีด้วย แล้วก็เป็นเกมสำคัญนะครับ
ครับ
เกมแรกอย่างที่รู้กันนะครับ เสมอกันมา 0-0 นะครับ สถานการณ์ทำให้ค่อนข้างจะเอื้อกับไทยพอสมควรกับเกมในบ้านนะครับ ขณะที่อีกคู่หนึ่งเนี่ยเวียดนามสถานการณ์ดีเอามากๆนะครับ บุกไปชนะฟิลิปปินส์ได้ 3-1 พรุ่งนี้ฟิลิปปินส์จะมาเยือนเวียดนามดูแล้ว
ครับ
ทีมที่บอกว่ารอชิงก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เวียดนามโอ้โหดูดีมากๆนะครับ
เงื่อนไขของไทยเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจาก ชนะ
ครับ
เข้าทันทีไม่มีปัญหานะฮะ
ครับ
เสมอ อันเนี้ยจะมีปัญหาต้องเสมอแบบไม่มีสกอร์แล้วค่อยไปลุ้นกันคือเราไปเสมอที่บ้านเข้ามา
ครับ อืม
0-0 นะครับนัดนี้ถ้าเสมอ 1-1 ตกทันที
ใช่ครับ ตกทันที ใช่ครับ
2-2 ตกทันที
โอ้โห
3-3 ตกทันทีนะครับ
ห้ามเสียประตูเด็ดขาด
ครับ
นะครับถ้า
แต่ถ้าชนะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะจะเสียกี่ประตูก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่ครับ ครับ วันนี้ 11 ผู้เล่นที่จะลงสนามออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์พอสมควรเลยทีเดียว ฟิลิปโรเลอร์กลับมายืนใน ตำแหน่งแบ็คขวา
คือฟิลิปโรเลอร์เนี่ยเล่นใน2เกมแรกนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็
ครับ
เป็นหน้าที่ของมิก้าชูนนท์ศรีมาเล่นใน 2เกมสุดท้ายนะครับซึ่งมิก้าเองก็เล่นเกมรับได้ถือว่าไม่มีข้อตำหนินะฮะแต่ว่าวันนี้กลับมาเป็นฟิลิปโรเลอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมซึ่งก็
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
ยึดตำแหน่งมาโดยตลอด3นัดหลังนี้นะครับ
ครับ ขณะที่คนอื่นๆอย่างกรกฎวิริยะอุดมศิริเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นชุดตัวหลักอยู่แล้วนะครับธนบูลกับทิติพันธ์ขณะที่อีกหนึ่งคนที่เล่น2เกมแรกเหมือนกันเช่นเดียวกับฟิลิปนะครับอย่างมงคลทศไกรลงมาแทนนูรูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สันวัฒน์เดชมิตรลงตัวจริงนี่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ฉายแววในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างมากนะครับเช่นเดียวกับสุวชัยใจเด็ดนะครับที่ลงมาปกตินี้อาจจะเป็นปกเกล้าบ้างเป็นใครบ้างนะครับวันนี้สุภชัยใจเด็ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ครับ ก็ต้องมี2ตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงใน ออกสตาร์ท2ชัดๆเลยก็คือมงคลกับฟิลิปโรเลอร์นะครับก็ต้องดูกันนะครับหลายๆคนก็อยากจะให้นูรูนอยากจะเห็นนูรูนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคงจะ
ครับ อืม ครับ
ลงเป็นตัวสำรองถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ใน11คนแรกนะครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณไปบอกว่าไทย เวียดนามชนะ 3-1 เหรอผมไม่ได้ฟัง
ใช่
2-1 เวียดนามชนะฟิลิปปินส์
2-1 เหรอ
2-1
ไอ้2-1 2-1ใช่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 
ผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้ 2-1 ชนะ
ครับ
2-1 นะครับก็คือเกมเนี้ยถ้าของเวียดนามถ้ากลับไปเสมอก็ได้ละนะครับ
ครับอืม
ชนะ 1-0 ก็ได้นะครับเขาก็เงื่อนไขค่อนข้างดีนะครับเอาละทีนี้มาดูทีมไทยเมื่อกี้เราดูเหลือ11
ครับ
คนแรกในวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าจริงๆแล้วโดยภาพรวม11 คนเนี่ยมันเปลี่ยนกันอยู่ประมาณเนี้ยอยู่กลุ่มกัน สองสามคนนั่นก็คือ
ครับ
สุภชัยบ้างนูรูนบ้างแล้วก็แบ็คขวาอีกตำแหน่งหนึ่งนอกนั้นตำแหน่งอื่นๆแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผู้รักษาประตูก็มาเปลี่ยนในช่วงหลังแล้วก็ยืนยาวและฉัตรชัยนะฮะ
อืมครับ ครับ
แล้วเซนเตอร์แบ็คนี่ไม่มีปัญหานะครับเป็น
อืม
เจ้าเหลิมกับพรรษาอันนี้ก็จะเล่นเป็นประจำอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของแบ็คซ้ายก็ไม่มีปัญหาอีกเหมือนกันก็กรกฎก็จะเป็นอยู่ยาวๆเลยนะครับตรงกลางทิติพันธ์เนี่ยอยู่ยาวสารวัตรฤดูทัวร์นาเมนต์นี้เล่นดีมากๆนะครับเป็น
อืม เป็น ยาวๆเลย ครับ อืม ครับ
กำลังหลักเป็น playmaker นะครับรวมไปถึงอีกคนธนบูรณ์นะครับก็
อืม
ดูเหมือนบางเกมจะน่าเป็นห่วงว่าจะเจ็บหรือเปล่าก็สามารถที่จะยืนระยะมาได้จนถึงรอบรองชนะเลิศนัดที่2ในเกมนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนบ้างนะครับก็คือแบ็คขวาฟิลิปโรเลอร์สลับกับมิก้าชูนนท์ศรีนะครับ
ครับ
เกมรุกด้านขวานูรูนศรียันเกม ยังสลับกับมงคลนะฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับสุภชัยช่วงหลังก็ฟอร์มสดแล้วก็ลงเป็นตัวจริงมากขึ้นนะฮะ
อืม ใช่ครับก็สรุปโดยภาพรวมของทีมชาติไทยเนี่ย แบ็คอาปีกซ้าย
ครับ
ทางริมเส้นด้านซ้ายทางริมเส้นด้านขวาทางแบ็คขวา
ฮะ
นะครับแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย เป็น 3-4 ตำแหน่งที่ไม่ได้เซตมาตั้งแต่แรกต้องบอกว่าเป็นการสลับสับเปลี่ยนลงมา
คือต้อง อาจจะดูสถานการณ์ด้วยวันนี้ต้องการเกมรุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลิปโรเลอร์อาจจะถูกมองว่าเล่นเกมรุกได้หลากหลายกว่ามิก้าชูนวลศรีพอเราเห็นตัวผู้เล่นอย่างนี้แล้วก็น่าจะพอเบาใจว่าเกมนี้ทีมไทยเอง
ใช่ครับ ครับ ครับ
รายวัฒน์ที่ถูกวิจารณ์ว่าเล่นเกมรับมากกว่าเกมรุกเกมนี้อาจจะมีเกมรุกให้เห็นเยอะขึ้นถ้าดูจากตัวผู้เล่นในตำแหน่ง
ครับ ครับ
แบ็คขวาอย่างฟิลิปโรเลอร์อย่างนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับถ้าใครที่ติดตามดูเนี่ย มงคลทศไกรเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกโฉลกกับสนามราชมังคลามากนะครับมงคล
ครับ
ยิงประตูได้เยอะพอสมควรโดยเฉพาะในเอเชียนคัพหรือว่าใน AFF Suzuki คัพเขาเป็นนักเตะที่เข้าชาร์จในจังหวะสุดท้ายได้ค่อนข้างจะโอเคแม้ว่าหลายคนมองว่าจะเล่นไม่ค่อย เขาบอกว่าหวือหวาในเกมตลอด
ครับ
90 นาทีก็ตามที
ครับ
นะครับ
วันนี้นะครับเราจะย้อนไปดูสถิติกันนิดนึงนะครับในการเจอกันระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับซึ่งสถิติในการเจอกันมาทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
14 ครั้งเนี่ยนะครับไทยชนะ 7 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 3 เราไม่เคยแพ้ในประเทศไทยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ อุ่นใจได้หน่อยแพ้ 3 เกมเนี่ยเป็นการไม่ได้แพ้ที่บ้านเรานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
22 ปีมาแล้วนะครับที่เราไม่แพ้มาเลเซียในบ้านนะครับ ไล่เรียงกันไปดูหน่อย
ได้ครับ ทีมชาติไทยอย่างที่บอกนะครับเล่นในบ้าน 5 นัดหลังเนี่ยเอาชนะมาเลได้ทุกนัดนะครับปี
ครับ
43 ชนะมาเล 2-0 ที่ราชมังคลานะครับ ปี 50 ชนะมาเล 1-0 ที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ 10 ธันวาปี 51 ชนะมาเลเซีย 3-0 ที่สุรกุลใครจำได้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเกมรอบแรกที่ไทยโอ้ตอนนั้นผลงานดีมากของไบรอัน ล็อบสัน
ฮะ
แล้วก็พอมาเล่นกลับมากรุงเทพเนี่ยโอ้โหฟอร์มหลุดเลยนะครับขณะที่ 13 ธันวาคม 55 เอาชนะมาเลได้ 2-0 ที่สนามสุพัชลาไสยแล้วก็ว่า 17 ธันวาคม 57 ชนะมาเลเซีย 2-0 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานใครจำได้ปี 57 นี่โค้ชซิโก้ทำที่ชนะมาเลแล้วไปแพ้
ครับ
3-2 นะครับ ก็เบ็ดเสร็จโอ้โหช่วงหลังเนี่ยถ้าดูกันดีๆ ไทยชนะเกมศูนย์หมดเลย
เฉพาะชุดใหญ่นะฮะ
ครับ
ก็เกมวันนี้นะครับไม่มีทางเลือกอื่นๆนะครับนอกจากต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทีมไทยนะครับเสมอแบบ
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีสกอร์เสมอ 0-0 เนี่ยก็ต้องต่อเวลาออกไปถ้าเสมอมีสกอร์เราจะตกเพียงแค่รอบรองชนะเลิศทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยกันให้เยอะๆนะครับใน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนของทัศนวิจารณ์นะครับเอามีเรื่องอะไรอีกครับ
ก็
ก่อนจะไปวิพากษ์วิจารณ์กัน
ส่วนใหญ่จะเป็นสถิติแล้วก็วันนี้ไทยใส่ชุดสีน้ำเงินอย่างที่บอกนะครับเตะ 1 ทุ่มตรง
เตะทุ่มหนึ่งนะครับบางท่านถามมาเตะทุ่มตรงนะครับช่อง7 สีถ่ายทอดสดนะครับซึ่ง
ใช่ครับ
มองจากตรงนี้แล้วนะครับวันนี้เราคาดกันว่านะครับทีมไทยน่าจะเปลี่ยนรูปแบบไปจากเกมในนัดที่แล้วนั่นก็คือว่าแน่นอนว่าการกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยอาจจะมีเกมรุกมากขึ้นในการเล่นในบ้านเกมนี้จะไม่เหมือนในการเล่นในบ้านเกมก่อนๆหน้านี้นะครับการเล่น
ครับ ครับ อืม ครับ
ในฟุตบอลเอเอฟซูซูกิครับคราวนี้เนี่ยเราเล่นในบ้าน เราไปเยือนเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับคือการเจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็การเล่นกับมาเลเซียเมื่อรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นอกนั้นเกมในบ้านที่เหลือนะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถรับแล้วก็โต้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับอินโดนีเซียนะครับในรอบแรกอินโดนีเซียตอนนั้นเนี่ยพวกเขาผลงานรอบนัดก่อนหน้านั้นมาไม่ดีจำเป็นต้องชนะไทยอย่างเดียว
อืมอืม ใช่ครับ บังคับชนะ
บังคับชนะนะฮะ
บังคับชนะครับ
เราสามารถที่จะรับแล้วก็โต้ได้นะครับเจอกับสิงคโปร์
ใช่ครับ อืม
ก็เช่นเดียวกันนะครับ
บังคับเหมือนกัน
สิงคโปร์บังคับชนะนะครับเราก็สามารถรับแล้วโต้ได้แต่วันนี้นะครับมาเลเซียถึงแม้ต้องการชนะแต่ไม่ถึงกับว่าจำเป็นต้องชนะมากมายนัก
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
นะฮะตรงข้ามกันนะครับพวกเขาต้องการมีสกอร์ที่เมืองไทย
อืม ครับ
ถ้าพวกเขามีสกอร์1ประตูเนี่ย ขึ้นนำหรือตีเสมออะไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์นั้นทีมไทยลำบากทันที
ทุกประตูที่มาเลเซียทำได้
ครับ
ไทยต้องคูณ2เข้าไป
ใช่ใช่ใช่
นะครับมาเลเซียยิง1ไทยต้องยิง2มาเลเซียยิง2อ่ะไม่ต้องคูณ2อ่ะมาเลเซียต้องยิง3อ่ะไทยต้องยิง3ก็คือต้องบวกอีก1ประตูทุกเม็ดที่มาเลเซียยิงนะครับซึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไทยเนี่ย
อืม ครับ
เสียประตูอาจจะง่ายหลายๆเกมโดยเฉพาะเกมกับอินโดนีเซียแต่ว่าทุกเกมที่ไทยเล่นที่ราชมังคลาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ยิงถล่มทลายเหมือนกัน
อ่า
อืม
ผมยังมองว่าด้วยชื่อชั้นด้วยมาตรฐานของผู้เล่นไทยนะครับ
ครับ
ยังเหนือกว่ามาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ย
อืม
เล่นในบ้านกับเล่นนอกบ้านต่างกันนะครับเล่นที่บ้านเขา
ใช่ครับ
กองเชียร์ที่หนุนหลัง 7-8 หมื่นคนเนี่ยเปลี่ยนจากมาเลเซียธรรมดาธรรมดาให้เป็นเสือเหลืองที่น่ากลัวได้อยู่เสมอนะครับ
อืม ครับ ครับ
ตรงข้ามกันเวลาที่พวกเขาออกมาเยือนออกมาเล่นกับไทย มาเลเซียเองก็ไม่เคยมีผลงานที่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ยังแอบเชื่อลึกๆกันนะครับว่าทีมไทยเราไม่ว่าจะเล่นในรูปแบบไหนตามแท็กติกของรายวัชซึ่งเราก็ต้องให้เกียรติโค้ชนะครับว่าคงจะวางแท็กติกแล้วก็คงจะไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีล่ะว่าจะเล่นเกม
<laughs> ครับ ครับ อืม
รับแล้วโต้หรือจะบุกเข้าใส่เลยตามสถานการณ์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็คงจะประเมินมาเป็นอย่างดีแล้วก็เชื่อนะครับว่าด้วยความสามารถพื้นฐานของนักฟุตบอลเนี่ยของเราดูดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับน่าจะปิดเกมนี้ได้ ผมยังเชื่อว่าไทยเข้าชิงนะ
ผมก็ยังเชื่อว่าไทยเข้าชิงแต่ว่า
โอกาสเยอะกว่ามากเพราะว่าเล่นบ้านเราด้วยใช่ใช่ครับ
ต้องดูประตูแรกก่อน นะครับสถิติของมาเลเซียในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมาเลเซีย เกมเยือนเนี่ย
ครับ
มาเลเซียอึดอัดมาก ไปเยือนกัมพูชาชนะ 1-0 เล่นไม่ดีเลยนะครับกัมพูชามีโอกาสตีเสมอหลายครั้งด้วยนะครับ
ใช่ใช่ อ่า ครับ
ขณะที่อีกหนึ่งเกมก็คือไปเยือนเวียดนามนะครับ แพ้มา2-0 แพ้สู้ไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ ก็ต้องดูว่ามาเลเซียจะเก่งในบ้านอย่างเดียวหรือเปล่านะครับขณะที่ไทยผลงานในบ้านต้องยอมรับว่าศักยภาพเหนือกว่าทีมในระดับอาเซียน
อืม
พอสมควรยิงติมอร์ 7 ยิงอินโดนีเซีย
ครับ
4-2 ยิงทีมอย่างสิงคโปร์ 3-0 ยิงสบายๆ
ฟิลิปสิงคโปร์ 3-0 ฮะ ใช่
เล่นได้ค่อนข้างจะเหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ครับก็ยังไงก็ตามนะครับการ
อืม
ที่เราได้วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแฟนฟุตบอลเองอาจจะอึดอัดมาตั้งแต่เกมก่อนๆวันนี้ลืมไปให้หมดนะครับแล้วก็ต้องส่งแรงใจเชียร์ทีมไทยกันอย่างเดียวแหละครับแล้วเดี๋ยวหลังจากจบเกมเราค่อยมาว่ากันนะครับว่า
ครับ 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 อืมอืม
มันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้างนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
ครับ
ส่งแรงใจไปเชียร์กันก่อนนะครับแล้วก็ในมุมมองของผมผมเชื่อว่าทีมไทยเราจะสามารถผ่านเกมนี้ไปได้นะครับอย่าลืมว่าการเจอกับทีมในอาเซียนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันก็ไม่ง่าย เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเย้าหรือเยือนนะครับ
ใช่ครับ
ทุกนาทีมีความหมายแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการ ช่วงชิงกันระหว่างแท็กติกของโค้ชนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีเด็ดที่ขาดเพียงเสี้ยววินาทีนะฮะ ยังไงก็ตามผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าทีมไทยเราน่าจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับแล้ว
คุณว่าไง
ผมก็คิดว่าทีมชาติไทยยังไงเหนือกว่า
ครับ
มาเลเซียพอสมควรนะครับเพราะว่าเกมเยือนถ้ามาเลเซียทำไม่ได้มาในบ้านยังไงก็ไม่น่ารอดเด็กไทยแล้ว
อืม ใช่
หลายคนก็รอดูดรีมแมตช์ในระดับอาเซียนที่เวียดนาม หมายมั่นปั้นมือว่าจะมา กลายเป็นเจ้าอาเซียนแทนไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วพวกเขาจ่อแล้วพอสมควรนะครับ
ครับ ฮะ ดีแมตช์รออยู่ไทยกับเวียดนามนะครับแต่ยังไงก็ตามเกมนี้ต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับเอาละเราใช้เวลากันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมให้แฟนฟุตบอลของช้างศึกนะครับไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวไป
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
ล้างหน้าก็เรียกมาเชียร์ทีมไทยกันพร้อมๆกันนะครับผ่านจอช่อง7สีเวลา
อืม ครับ
19 นาฬิกานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังเกมเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้บอลไทยวาไรตี้ภาคพิเศษนะครับสู้ๆนะครับทีมชาติไทยขอให้คว้าชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอล AFF ซูซูกิคัพให้ได้ครับ